สวัสดีค่ะ ใครใครก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูไก่ทอดซีอิ๊วค่ะ บางคนอาจจะเคยกินไก่ทอดน้ำปลาใช่ไหมคะ ใครที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาวันนี้เราจะมาทำทอดซีอิ๊วกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของเมนูไก่ทอดซีอิ๊วนะคะ ก็จะมีปีกไก่นะคะปอใช้ส่วนปีกกลางนะคะ ซีอิ๊วขาว พริกไทย และน้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะการทำไก่ทอดซีอิ๊วของเรานะคะ อันนี้ปอใช้ไก่นะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งนะคะ เพื่อที่เวลาทอดนะคะ จะได้ไม่กระเด็นนะคะ อันนี้ไม่ได้หมักอะไรเลยนะคะ เราก็จะทอดกันเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใช้ไฟประมาณไฟกลางนะคะ เพราะว่าจะได้ให้ไก่สุกนะคะ ไม่ไหม้ตรงหนังก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ทอดจนสุกกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะพอไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ สังเกตดูว่าหนังของไก่นะคะ จะค่อนข้างกรอบนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองทองนะคะ สวยงามมาก พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาผัดกับซีอิ๊วกันค่ะ ค่ะหลังจากเราทอดไก่เรียบร้อยนะคะ ไก่ของเราก็ยังร้อนอยู่นะคะ เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเคลือบกระทะสักเล็กน้อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ก็พริกไทยค่ะ นี่แล้วก็ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย พอเริ่มเดือดดีนะคะ เราใส่ไก่ลงไปค่ะ ทีนี้เราก็ผัดเร็วๆนะคะ คลุกให้ตัวซีอิ๊วนะคะ เคลือบตัวไก่นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราตักขึ้นจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไก่ทอดซีอิ๊วของเรานะคะ ก็จะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องทานกับน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าตัว ไก่เนี่ยเราเคลือบตัวซีอิ๊วเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะทานเป็นของว่างทานเล่นหรือว่าจะทานเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ เลือกชิ้นใหญ่ๆ โอเค เรียบร้อยค่ะ ก็ตกแต่งด้วยตัวใบผักชีสักเล็กน้อยนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ไก่ทอดซีอิ๊วนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ก็วิธีทำก็ไม่ยากนะคะสำหรับวิธีทำอย่างละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ